สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของชาวราศีธนู ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีธนู ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีธนูเป็นคนธาตุไฟครับ มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพฤหัสบดีของท่านยังสถิตอยู่ในภพสหัชชะ แต่มีการโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังครับ ทำให้ชาวราศีธนู ชะตาชีวิตของท่านจะเริ่มดีขึ้น ตัวท่านเองจะรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นครับในเดือนนี้ ด้านการงานและด้านการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างดีต่อคนราศีธนูครับ เรียกได้ว่าดาวโคจรค่อนข้างเอื้อต่อท่าน เดือนนี้มีโชคลาภด้วยนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องเตือนในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนู นั่นก็คือด้านความรักครับ เพราะดาวความรักของท่านคือดาวพุธ โคจรไปร่วมกับดาวพระราหูตกอยู่ในภพอริครับ ดังนั้นเดือนนี้ความเครียดจะอยู่ที่ความรักนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้มีดาวจรดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีธนู นี่คือภพกัมมะครับ ดังนั้นพระเกตกุมอยู่ในภพการงานของท่าน การงานของท่านจะเริ่มมีความมั่นคง ในวันที่ 6 พฤษภาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพอริของคนราศีธนู ดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ ดาวพระศุกร์มาจากภพลาภะและเป็นภพอริเดิม ส่งผลเกี่ยวกับด้านโชคลาภของคนราศีธนูจะบังเกิดขึ้นครับ เพราะดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งค่อนข้างดี ในวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพอริของคนราศีธนูอีกหนึ่งดวงครับ ซึ่งดาวอาทิตย์มาจากภพสุภะของคนราศีธนู ได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพลตกอยู่ในภพอริ ดังนั้นปัญหาที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือความรักของคนราศีธนู อาจจะบังเกิดขึ้นในเดือนนี้ และมีความร้อนแรงมากขึ้นครับ และในวันที่ 31 พฤษภาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีธนู นี่คือภพปัตตนิครับ ดาวพระศุกร์จะเข้าเล็งลัคนาของคนราศีธนู จะทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับความรักของคนราศีธนูดีขึ้น ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจรที่ส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีธนู อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้ชาวราศีธนูโดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าทับอยู่ในภพกัมมะของคนราศีธนู ซึ่งดาวพระเกตุจะส่งผลดีต่อด้านการงานของท่าน โดยที่องค์ประกอบโดยรวมทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดียังอยู่ในมุมที่ค่อนข้างสวยและเอื้อต่อคนราศีธนูครับ ดังนั้นงานในเดือนนี้ งานของท่านจะได้ตัวช่วย ท่านจะรู้สึกผ่อนคลายจากงานที่มันหนัก ดังนั้นภาระของท่านจะลดลงในเดือนนี้ งานที่ทำอยู่ครับจะได้รับผลค่อนข้างดีรวมไปถึงธุรกิจ หรือการค้าของคนราศีธนูในเดือนนี้ จะเริ่มมีกำไรมากขึ้นครับ ทำให้ฟื้นตัว สถานการณ์โควิด -19 อาจจะดูแย่ครับ แต่ชะตาของคนราศีธนูเกี่ยวกับด้านการงานในเดือนนี้ จะฟื้นตัวขึ้น คนที่มีความกดดันเกี่ยวกับด้านการงานครับ หรือตกงานอยู่ว่างงานอยู่ครับ ในเดือนนี้จะเจอทางออกครับ ท่านจะมีหนทางเกี่ยวกับด้านการงาน หรือบางท่านจะมีอาชีพใหม่ หรือมีงานทำการงานจะขับเคลื่อนไปด้วยดีครับ และส่งผลเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี ทำให้ในเดือนนี้การเงินของคนราศีธนูจะดีขึ้น ดาวเสาร์ก็คือดาวการเงินของคนราศีธนูครับ และทับอยู่ในภพการเงินของคนราศีธนูด้วย ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้วครับ ดาวเสาร์ในเดือนนี้มีการโคจรเดินหน้าเต็มกำลังเช่นกัน ดังนั้นดาวใหญ่ทั้งสองดวงของคนราศีธนู นั่นก็คือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี มีการโคจรเดินหน้าครับ ดังนั้นการเงินในเดือนนี้ สถานการณ์ของท่านจะดีขึ้นครับ ทั้งงานหลักและงานรองงานพิเศษจะสร้างเงินให้กับคนราศีธนูเป็นอย่างดี มาถึงด้านความรักในเดือนนี้ของคนราศีธนูครับ ดาวพุธคือดาวความรักของท่าน โคจรไปตกอยู่ในภพอริ และจรไปเจอดาวพระราหูครับ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูหลักตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน ดังนั้นส่งผลโดยตรงเกี่ยวกับด้านความรักของคนราศีธนูแน่นอนครับ เดือนนี้สำหรับคนโสดถือว่าโชคดีนะครับ เพราะอาจจะไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนมีคู่ หรือคนที่กำลังคบหากันอยู่ จะต้องระมัดระวังอารมณ์และจิตใจของท่านด้วย เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ อาจจะผิดหวังหรือถูกหลอก ช่วงนี้จะมีอาการน้อยใจค่อนข้างบ่อย หรือในบางท่าน มีเกณฑ์ที่จะถูกทิ้งหรือเลิกลากันในช่วงนี้ได้ครับ สุขภาพในช่วงนี้ของคนราศีธนูแข็งแรงดีครับ ดาวใหญ่หลายๆดวง อยู่ในมุมที่ค่อนข้างสวยและดูแลคุ้มครองสุขภาพของคนราศีธนูอยู่ แต่ปัญหาสำหรับบางท่าน นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับด้านความรัก จะส่งผลต่อความเครียดในเดือนนี้ค่อนข้างมากครับ ดังนั้นใครที่ไม่มีรักในช่วงนี้ ถือว่าโชคดีไปครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับของคนราศีธนูนั่นก็คือด้านโชคลาภ ในเดือนนี้คนราศีธนูมีโชคลาภ มีลุ้นได้ตลอดทั้งเดือนเลยครับ และมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวลาภะของคนราศีธนู จะมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มีการโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ดังนั้นมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ได้ด้วย หมายเลขมงคล ในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข 18 และหมายเลข 68 ชะตาชีวิตในเดือนนี้ของคนราศีธนูดีขึ้นครับ หลายๆด้านจะอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นจากเดิม แต่ปัญหามันอยู่ที่ด้านความรักนะครับ ดังนั้นเมื่อเจอปัญหาเกี่ยวกับด้านความรัก ควรต้องใช้สติมากกว่าการใช้อารมณ์ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกท่าน รวยรวยปังปังครับ